ดีค่ะ
ไอ้คิวสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 วันนี้เขากับมือคนดำ
พบกับสองสาวเอคิ Channel
โอ้โห วันนี้
มื้อนี้มาหยัง มาหยังอีก
มาดำหน้า
มาดำนาตลอด
แม่ บอกโชค
<laughs> บ่เห็นได้ดำจักเทื่อ
แม่บอกไอ้โชคไอ้โชคไม่เห็นล่ะ
เฮ็ดกันเฮ็ดหยัง
ก็จะเห็น
มื้อนี้พี่มีเพื่อนมาด้วย
เรามาดูคน
ดำนา
ดำนา
สามคน
ที่มี8 คน
ใช่
นับดูกี่คน
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ ยให้ไอ้นับให้ไอ้นับ
เอา
1 2 โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ย 6 8 9 10
เออ
10 คน
แม่นวะ
1 2อ้าวอยากไปนับไกลๆปะ
แมน
11บ่แม่น
หก
6
เจ็ด
7
แปด
8 9 10
เก้า สิบ11
อุ่นยังไปไว้อยู่11
บรรยากาศที่เดิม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 
ไหนพี่ปุ้ยอ่ะ
พูนว่างี้ปุ้ยเผาอีหยังอยู่พุ่นกับ ภรรยาเราอ่ะ
เสื้อส้มๆอ่ะ
ว้าวพี่ใหม่บ้านเหรอ my god
โอ้ยลืมเอาสาดออกมา
ไม่ยังหมดมาแล้ว
โอ้ของมียี่งุนตัวนะ <laughs> สาด <laughs> ข่อยว่าข่อยลืมเอาไม้พิมพ์ว่ามียี่งุนเอามาแล้วเด้พะนะ <laughs> อันนั้นก็ของยายงุนวะล่ะ
ของเขาก็คือของเขา
ของเฮาก็คือของเฮา
มาดู
ของเพิ่นก็คือของเพิ่น
เออ
เมื่อมันจะเป็นของเป็นแม่ปูนนะแม่ แล้วเดี๋ยวมานั่งกินเขาอยู่นี่ละ
อืม
เมื่อนั่งมาเป็น11 คน
นั่งเบิดบ่
แล้ว เห็นเรากดบวกได้ว่าถึงมาเนี่ย
ไปหยัง
แตกละอึ้งเบิด
อีหยังแตก
แม่ แม่ อีแม่วะละเฮ็ดมาเฮ็ดไปนี่มันเลิง
เอาความมึนมาฝากเด้อพี่พีมห้ามดึงเสื้อขึ้น
ไอ้
เอาความมึนมาฝากอย่าไปโยกพี่คิวอย่าไปโยกของเพิ่นมาแม่นของเฮาเด้นี่ มันไม่ใช่เถียงนาเรานะ
แม่
เถียงนาพ่อใหญ่ทราย
แม่เห็นบอกกันเป็นเถียงนาเฮาอันเฮาก็ยกได้แต่
เออ
พูดน่ะเถียงนาเฮา
ใช่ อยู่บ้าน
อยู่รอหนอง
ไม่เห็นแล้ว
ถูกต้อง
เออแม่
โอ้ยแม่บีมาหวนบ่มีผู้ใดหับเด้อมาอยู่ทงนาจังซี่
เฮาคิดเลยไหมค่ะก็ไปหาพี่เบมาพี่
โอ้ยสิไปหับหยัง
ให้เขาขี่กระบะมาพี่
เฮาก็ต้องท่าเอากล้องเข้าเมียบ้านเข้าใจบ่
แม่
บ่บูเรีย
แม่
ดีใจบ่จ้าดีใจบ่แม่บีสิมา
แม่ แม่ไอ้คือเอิ้นพีบีได้
เอาไอ้คิ้วกับเป็นพีไหม
ของน้อง
เดี๋ยวไอ้โชคคืออื่น
ของไผเนี่ย
ไอ้โชคก็ต้องเอิ้นแม่บี เพราะว่าไอ้โชค
เอ้ยดูไทยไผ
เกิด
พี่คือเอิ้นแม่บีได้
โอ้ยเขามาเกตถนนเนาะสิไปได้บ่ล่ะ
แม่ทางแล้วพี่คือเอิ้นแม่บีได้
มีทางไป แม่ นี่แม่
ไปทางไหน
บ้าขั้นนั้นบ่
เขาสิไปทางไหน
ไปเอิ้นไปเพิ่น
นั่นน่ะเขาเกตถนนเนี่ยมันเรียบน่ะดีคือกันเขาเกตเนี่ยมันเรียบ
เขาจะไปยากใดอ่ะ
นั่งลงพี่พิมพ์นั่งลงนั่งลง
การเป็นแม่เนี่ยเรากี่คอยขี้อ้อมไปทางหัน
วายบ่ไปเด้อทาง
แล้วเขาก็ซาเขาป้องหันแล้วเขาก่อไปทางนั้นเด้
ไปได้จังได
ขันยาคล้องกับไปเนี่ยไปโชว์นะนั่นน่ะไปโชว์ เนี่ยเป็นละไม่ป่าเนี่ย
ถ้าไปทางนี้ก็ได้
บ่มีดอก
ถ้าไปทางนี้ก็ได้
เขาไปทางเก่าเนาะ ผู้ใดบ่ไปน้ำเฮากะช่าง สมน้ำหน้า ดูความซนพี่น้องเอ้ยนั่งลงพี่คิวนั่งลงดีๆ คุยกันจอแจจอแจเดี๋ยวเพื่อนก็ขึ้นมา
แม่กันอยู่นี่ละ
ใส่
นี่นี่น่ะอันนี้ของแม่กันเหรอเนี่ย เฮ้ยเสียงไว้แม่กันอยู่นี่นี่
เอา
กันนั่นนี่
ก็แม่มึงก็อยู่นี่เด้นั่นเด้หมวกแม่มึงน่ะ
เฮ้ยแม่ เดี๋ยวขอเจ้ามึงเนี่ยมันมีของคือเก่าอ่ะ เอ้ยนี่ว่าไม่อยู่มีหอดยากับกินนี่
เอออย่าไปเฮ็ดน่ะนะแม่มึงน่ะ
รับใครบุญ
เออ
ที่เขาเอามาฝากของ
ลงโอ๊ตสตีค่ะมาคันนี้แม่บ่มาน้ำหนีคนสวยเลย
เป็นหยังคือโคตรสวย
ไปถามกับมาอยู่บ่
ให้
ให้เฮ็ดหยัง
กินหอดนี่
เฮ็ดหยังจ้ะ
ออกกำลังใจ
ออกกำลังกายอะ
แม่โทรหาพี่หนูนะป่ะบอกว่าพี่หนูนะมันตกกระบาดว่า
โทรบ่ได้มันบ่มีเน็ตอันเนี้ย
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปแบบว่าอ๋อ ดูละ
บ่ได้ใส่เน็ตได้ล่ะ
อันนี้ของใครของแม่
เอาเลยยายเอาเลย กินสองคนแซ่บบ่
ไอ้ก็ลิ้นแดงเลย
โอ้ my god
แล้วไม่เลย
นี่นะ
ไอ้ข้าวว่าอะไร ลิ้นบ่แดง
หนีบดาก <laughs> ไม้หนีบดากพี่คิวนะครับ
มีอีกแล้ว
พุ่นมีไงเถาเอิ้นกินข้าวกินซ่าว่าซั่น
กินซ่ากินน้ำดอก ตอนเที่ยงเดี๋ยวเฮาก็กิน
เฮาจังไดน้องพีมซั่นตัวลูก
เดี๋ยวน้องพิงก็กิน
อืม
บ้า
ปีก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 
ปีกปีกปีกแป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 ก
มันคักมันแน่
ทางนี้พิมพ์
กะไอบีกับเสียงจอยเท่านั้นวะ
แล้วลูกแม่บีเด็ก
ลูกแม่บีกับมีนี่ดิ
แม่ คนหนึ่ง
เด็กหญิงพรีมมี่คนเดียว
ลูกแม่กาบก็คือ
น้องพี่กับอะไรหนึ่ง
ลูกสาวผู้หนึ่งลูกชายผู้หนึ่งท่านดัวเป็นไงไรอ่ะ
ไอชูผู้หนึ่ง ไอชูกับเป็นผู้หนึ่งไอโชคผู้หนึ่ง
ยายอันเขาอันนั่นเจ้าอันปล่อยไว้มันแม่นเขาเดียวกันบ่ล่ะยาย นั่น
สีเราอยู่เอ้ย
หรืออย่างพี่
พิมเขาอยู่บ้านสองคน
แม่นอยู่ละ
แล้วเขาคือกันบ้านเขาอยู่ไกลกันแล้วเขา
เป็นพี่กับน้องกันทั้งสามคนนั่นแหละต้องรักกัน
บ้าน
อ้าวเฮ้ยเมียงหนาคือการแถสาวสองคนนี่ไหมไอคิวมากอดกันก่อน
ดูพี่น้องจะรักกัน ดูพี่น้องจะรักกันติววิวขาวบ่ประเด็นคุยวะ คุยต้องคุยกอดกัน
เฮ้ย แฮมตอนท้องกระบังเกะแฮมงหันแฮมงมีแฮมงหันแฮมงมีอะไรเนาะ
มื้อนี้ลีพี่น้องเอ้ยมาพอกันสามคนนี่ปวดหัวปวดหัว
กินให้มันเบิด
ไม่ได้ไปหากบบ่
เอาไปวะ
บ่ต้องไปห้ามลงผู้ใดไป ตัดออกจากกองมรดก
เตียงคือว่าสามารถปูเตียงไหม
ศาสตร์บ่มี
นอนกัน
ผู้ใดบอกยากตัดออกจากกองมรดกเลย
นอนนอนนอน
บ่ให้ไปบุรีรัมย์นำมื้ออื่น
โอ้
ว้าเย่
เจ๊นอนดีกว่า เอา ไก่มันคืออยู่เรื่องไหน
ดื้อจริงๆเลย
มีหางไก่พอ
หางนกเส้นตัวนั้นหางนกเด่นคิ้ว
ใช่ เห็นไหม
นี่ไหม
ดับดับแบบ
แม่นวะ ให้นั่งเลย
อีกใกล้ด้วยนะ
บรรยากาศก็ดีดีหม่องเก่าล่ะพี่น้อง
ใช่นะ
หม่องเก่าหม่องเก่าแล้วก็มาเจอคนเก่า
น้องอยากไปทางหมองเก่าน้องพี่อยากไปหมองเก่า
แล้วก็มาเจอคนเก่าเจอคนเก่าเจอคนเก่า
แล้ว
นั่นเพิ่นขึ้นมาแล้วเด้อบัดทีนี้เด้อ
อาแม่น่ะเด็กแม่กามกำลังจะกินน้ำ
ไหนไม่กันอ่ะ
แม่การน่ะกำลังสอนผู้เฒ่านะ
แม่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 เข็มไม่ได้เพิ่งเข็มไม่ได้หาหลังหาหมอ
น่ะแม่การน่ะ
เฮ้ย
น่ะ
เออ
เฮ้ยเด็กกับพี่ใหญ่เลยมันบอกกับพี่ใหญ่มั้ย
บ่แม่นแย่ใหญ่แล้วเฮาหลบเฮาหลบ
ใหญ่อยู่บ้าน
บ่แม่นแย่ยายมีแย่ถัน
เนี่ยหัน
น่ะแม่การกำลัง
อ๋อ
เนี่ยแม่การอยู่
อ๋อ นี่พันบานนั่นเล็กอ่ะ
มีแย่ถันบ้านคอยนี่ละ
บ้านคอย
อ๋อรู้แล้ว
หมู่เจ็ดหมู่เจ็ด
หมู่เจ็
เออ
ชอบเป็นอ๋อเมทันเมทัน
มีไงทัน
ไม่ใช่ทันแม่ก็มีหอมีเย่พันนี่ว่ามีพันอยู่บ้านนี่เราหุ่น
เออย่าสูตัวน่ะไม่ไงสูอ่ะ
เออแม่บ้านเราอยู่
ย่าแม่สูอ่ะ
เออน่าเสีย
เออ
โอ้ยจำเลยเลย
เฮีย
ผู้ใดซื้อตัว
พูนน่ะบ้านเราน่าเล็ก
บ้านเราอีหมันนะเสียก
เออ
โอเคเนี่ยคือบ่เกณ
เรากลับมาที่นี่กะเรากลับมาที่นี่ไปซื้อขนมกับหลานค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะเดี๋ยวดาวเว้
ตี้
เซ็ง
<laughs>
เซ็งไม่คุ้นมันที่ซื้อ
โอ้ยของไผเนี่ย
โนดโนดลูกโนดโนดอย่าไปเฮ็ดจังซั่นมันสิพุ่ง
นั่นแหละบักโต้
ผีบ้าผีบ้าบักโตด
แม่บักโต้ผีบ้า
ไผวะ
โตดผีบ้า
อ๋อ แม่ลาว่าที่ให้ขึ้นจักรยาน
เนอนั่นล่ะ
ผมว่าเพียงหัว
ผีบ้าขี่จักรยานนั่นล่ะ
แม่พาหัวแม่ลาป้าตอน
ฮะ
ว่าให้ขี่จักรยาน
บ่รู้
ผีบ้ามันบ่
แม่น
แม่ภาพ
ผีบ้ามาจับเด็กน้อย
ผีบ้ามาจับเด็กน้อยล่ะจะเอารถแม่อุ้มน้องพี่ไปขี่จักรยานนั่นบ่
เออ
แม่การอยู่รอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเขาอันขี่จักรยานตอนกลางคืนนั่นบ่
แม่น
เขาลานยางไว้มันเขาลงมา
อย่าไปนะ
อ่า
แม่ภาพตัดบ่ให้มาบ่ให้ไปเที่ยวเด้
ไปโลดมึงอยากถึกเสียแม่สู
บ่ไปเอาไปก่อนเดี๋ยวสบายจังมาแม่ลาก็คือมาดอก
อืม
จังมาก็คือมาอย่าไป
อย่าเสียงดัง มีแง่งุนกับมีแง่เฒ่าสิกินข้าวบ่แซ่บอ่ะแม่มึงเอามีดมาบ่ล่ะคิว คือเฮาคือเอาหมากกระท้อนมาแต่ว่าบ่มีมีดเฮาบ่ได้เอามีดมา
เฮ้ยสอนก็บ่ได้เอามาอีกอย่าเสียงดัง
แก้วก็บ่ได้เอามาลืมเห็นบ่
ก็ไม่ง่ายเดี๋ยวกินเขาไปแซ่บ
เออกลับไปเอากับบ่ได้พอรถเก๋งด้วยขนา
แม่นกลับไปเอาก็บ่ไล่บ่ไล่
เขายังกลับแต่
อย่ากลับไปจังไหนมีรถ
สำหรับคลิปนี้ก็
ขอลา
บ๊าย
บ๊ายบาย
ชอบ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้
บ๊ายบายเดี๋ยวนี้มาการก็ไล่ยางกันนะ
เอาความหนามึนมาฝากส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel แหน่เด้อค่ะ เอาบ๊ายบายแล้ว พี่พิมพ์บ๊ายบาย พี่โชคบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ